ผัด
ผัดมะเขือยาว ยาวยาวยาว
ผัดมะเขือยาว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 เฮียบอก ฝีมือพ่อบ้านนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยต้องบอกต่อไม่ใช่ว่า อร่อยอย่าบอกใครเชียว เอาเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น <laughs> หิวเฮียบอกเดี๋ยวหล่นความหมดเลย มัวแต่ถ่าย อันนี้นะคะพี่น้องไปยกขึ้นโต๊ะเลยนะคะพี่น้องพี่น้อง
ไหวไหมหิวข้าว
มีแกงจืดด้วยนะคะ จืดกระดูกอ่อนนะคะต้มจืดกระดูกอ่อน มีมะเขือด้วย เพราะว่าเราซื้อน้ำพริกสารพัดน้ำพริกมาจากเมืองทองธานี เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีก วันสุดท้ายพรุ่งนี้นะคะ
วันอาทิตย์
ที่เจ๊หงบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกไม่ใช่ค่ะ วันอาทิตย์วันสุดท้ายไปวันอาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้เจ๊หงไปวัดเบญจมบพิตรไปแล้วเสร็จเรียบร้อยฝีมือพ่อบ้านเรานี่เอง แสนอร่อยแสนแซ่บ โอ้โห อร่อยต้องบอกต่อนะคะพี่น้อง มาอีกแล้วครับท่าน เฮียหัวเราะ เรามีหน้าที่ถ่าย ครับกรุบกรุบแสนอร่อย มีทั้งใต้ มีทั้งจีน อันนี้ต้มแกงจืดนะคะนั่นพี่น้อง พี่น้องกำลังตามมาแล้วได้กลิ่นนะ เดี๋ยวจะมีน้ำพริกปลาร้าอีกกลิ่นจะแรง อร่อยแน่ อันนี้อาหารภาคกลาง ภาคเหนือได้หมดค่ะ ผัด คือผัดมะเขือยาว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  เจ๊หงภาคต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้แกงใต้ กะทิใต้สันคอหมูนั่นเนี่ย นุ่มๆ แสนอร่อย อันนี้แกงจืดนะพี่น้อง จืดกระดูกอ่อน
เน่า
เห็นไหมกระดูกอ่อน อ่อนอ่อนอ่อนแสนอ่อนครับ อยู่ตลาดต้องมีผักสดอย่างนี้นะคะพี่น้อง ทำเหมือนกับเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ มีหม้อดัน หม้อดันทั้งคู่เลยนะคะ ตุ๋นอะไรได้ เปื่อยเปื่อยนะคะ ตุ๋นได้ค่ะ ตุ๋นได้ ตุ๋นแล้วก็จะเปื่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณนะคะ